ไปห,หมดอย่างนางแอนเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเขาหรอกไปสุดท้ายแล้วแม่ว่าแต่แม่เหอะเช็ดดีๆล่ะอย่าให้เหลือคราบเออรู้แล้วล่ะนะ แม่ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องเปลืองน้ำยาล้างจานไม่ต้องเปลืองน้ำแล้วก็ไม่ต้องเปลืองตังซื้อจานชามพลาสติกด้วยนะแม่เนาะเออเศรษฐกิจแบบเนี้ยอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดไว้ก่อนกำไรมาก่อนอนามัยไว้ทีหลังโว้ย<ค><ณ>เอ๊ะ<ค><ณ>อแม่คะจ๊ะเอาผัดไทยกุ้งที่หนึ่งจ้ะ ได้เลยจ้ะนั่งรอก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเอาน้ำดื่มไปเสร็ฟจ้ะน้ำเย็นๆได้แล้วจ้าขอบคุณค่ะ ได้แล้วได้แล้วแอนมา,อาไปเสิร์ฟลูกค้าเลวนะจ้าแม่ผัดไทยได้แล้วจ้าทานให้อร่อยนะคะค่ะป้า อร่อยมากเลยค่ะป้าค่ะค่ะอร่อยก็ทานให้หมดนะคะวันหลังก็แวะมากินอีกได้นะคะค่ะโอ้โหแม่วันนี้เราขายผัดไทยเนี่ยได้กำไรตั้งหลายพันแน่เออดีดีดีดถลดต้นทุนอ่ะก็พอเห็นกำไรขึ้นมาหน่อยแต่จะว่าไปตอนที่ลูกค้ากินผัดไทยอ่ะอี น่าขยัขยงจะอ้วกกะแม่ไม่รู้ว่าไอบ่อน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรบ้างอ่ะเก็บไปสนทำไมวะตราบใดที่เราได้กำไรก็พอใจแล้วส่วนไอพวกลูกค้าน่ะตราบใดที่มันไม่รู้อ่ะมันก็ยังกินอร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละได้กำไรก็พอ้วนิดนึงเออั่นแหละ โอ๊ยโอ้ยทำไมวันนี้มันปวดท้องแบบนี้เนี่ยนี่เข้าห้องน้ำไปสองสามรอบแล้วนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันปวดแบบนี้วะโอ้ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ้ยฮัลโหลคะ่ะช่วยส่งรถโรงพยาบาลมารับฉันทีคะ่ะฉันปวดท้องคะ่ะขับรถไปเองไม่ไหวอะ่ะโอ้ยค่ะโอ้ย เดี๋ยวคนไข้นอนให้น้ำเกลือสักคืนหนึ่งก่อนนะครับพรุ่งนี้อาการน่าจะดีขึ้นแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับสรุป ฉันเป็นอะไรคะหมออาหารเป็นพิษครับหมอตรวจพบว่ามีแบคทีเรียเจือปนอยู่ในอาหารที่ก่อนไขรเป็นจํานวนมากแต่ที่น่าแปลกคือเชื้อโบางตัวเหมือนไม่ได้มากับอาหารเลยครับหมายความว่ายังไงอะคะหมอไม่ได้มากับอาหารหมอพบว่าเชื้อบางตัวเป็นเชื้อปรสิตครับซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้าเน่าเสียหรือแอ่งน้าที่ขังไว้เป็นเวลานานขนาดนั้นเลยเหรอคะครับไม่ทราบว่าค่อนใข้ไปกินอะไรผิดสัญแดงมาหรือเปล่าเอ นิฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะนอกจากผัดไทยร้านข้างทางอะคะ่ะหรือว่าจะเป็นเพราะผัดไทยร้านนั้นอะสวัสดีค่ะอา้าวนึกว่าใครคุณนั่นเองอะวันนี้จะมาทานผัดไทยอีกเหรอคะใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยขอเป็นผัดไทยหมูนะคะเอาพิเศษเลยค่ะเยอะๆเลยนะคะโอ้โหสั่งพิเศษเลยเหรอสงสัยจะติดใจได้เลยได้เลย ไปนั่งก่อนจ <ło> ้ะเดี๋ยวป้าทำให้ได <hard> ้ค่ะเสร็จแล้วจ้าผัดไทยอร่อยอร่อยจ้าทานให้อร่อยนะจ้า เย็นก็ได้แล้วจ้าทานให้อร่อยนมคะเดี๋ยวก่อนค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยวก็รู้ค่ะพวกคุณสองคนทานสิคะเ,ออเดี๋ยวก่อนนะคะหมายความว่าไงคะคือฉันเห็นว่าพวกคุณสองคนเนี่ยตั้งใจทำมาหาก,กินสุดเกาตะคะ่ะฉันก็เลยสั่งผัดไทยมาเลี้ยงะคะ่ะเพื่อเป็นการให้กำลังใจ ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ต้องสั่งผัดไทยมาเลี้ยงเราหรอกค่ะคุณทานให้เต็มที่เลยค่ะคุณสองคนอะ่ะแต่ว่าฉันสั่งมาให้พวกคุณทานนะคะทานสิคะเ,เป็นอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าไม่กล้ากินผัดไทยร้านตัวเองเออไม่เป็นอะไรคะ่ะฉันกับลูกอะ่ะยังไม่หิว <laughs> ไม่หิวหรือว่าไม่กล้ากินกันแน่ค่ะป้าพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ่ะ ก็เมื่อวานเนี่ยฉันมากินผัดไทยร้านคุณแล้วฉันก็เข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าฉันอาหารเป็นพิษนี่คุณจะมากล่าวหาว่าผัดไทยร้านฉันไม่สะอาดงั้นหรอถ้าคุณมั่นใจว่าร้านคุณสะอาดคุณก็กินสิคะกินสิคะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าร้านของคุณสะอาดไงถ้าคุณไม่กินเนี่ยฉันจะถือว่าคุณยอมรับข้อกล่าวหาใช่ไหมคะคุณตำรวจฮะคุณเป็นตำรวจเหรอคะใช่ครับผมเป็นตำรวจ ว่าไงคะจะกินหรือไม่กินถ้าไม่กินเนี่ยฉันจะถือว่าพวกคุณไม่บริสุทธิ์ใจนะคะเออกินก็ได้แม่เองอย่ากโดนตำรวจจับเหรอเชิญนั่งเลยครับเชิญค่ะทานให้อร่อยนะครับกินเยอะๆนะคะ อร่อยไหมคะกินเยอะๆสิครับทีนเนี้ยฉันกินหมดแล้วพอใจหรือยังอะ่ะ <c oughs> กินเยอะขนาดเนี้ย งจะจุกหน้าดูเลยนะคะกินน้ำด้วยสิคะอย่าบอกนะคะว่าน้ำร้านตัวเองเนี่ยก็ไม่กล้ากินเหมือนกันทำไมจะไม่กล้ากินทีนี้เลิกกล่าวหาได้หรือยังนี่ขำอะไรอะ่ะฉันก็ไม่ได้อยากจะกล่าวหาหรอกนะแต่ว่าบางเออฉันมีหลัก หมอพบว่าเชื้อบรงตัวเป็นเชื้อปรสิตครับซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำเน่าเสียหรือแอ่งน้ำที่ถังไว้เป็นเวลานาน,านโอ้ที่แท้ก็เอาจานลงไปล้างในแอ่งน้ำนี่เองเหรอก้าททำไปได้ไงวะเนี่ยโอ้ยโคตรทุเรศเลยอุอ้ยโสกโปกอะ่ะอยนั่นมันถังน้ำที่สองแม่ลูกตักให้เรากินหรอเนี่ยโอ้ยทำไมสกปกได้ขนาดนี้วะ นี่แกรู้ความจริงอยู่แล้วแล้วแกมาหลอกให้เราสองคนกินผัดไทยกับน้ำจนหมดทำไมเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์มาโกรธฉันนะคะฉันต่างหากที่ต้องโกรธพวกคุณอ่ะคุณกล้าดียังไงอ่ะถึงมาทํากับลูกค้าที่เขาไว้ใจมาซื้อร้านคุณแบบเนี้ฉันก็แค่จะประหยัดต้นทุนเศรษฐกิจทุกวันเนี้ถ้าไม่ลดต้นทุนอ่ะจะมีกําไรเหรอการที่เศรษฐกิจมันย่ําแย่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะมีสิทธิ์มาทําอะไรแย่กับลูกค้านะคะขนาดพวกคุณสองแม่ลูกอ่ะยังไม่อยากกินของที่ไม่สะอาดเลยแล้วคุณกล้าดียังไงเอามาให้ลูกค้ากินการที่พวกคุณโดนแบบนี้มันยังน้อยไปค่ะถ้าเทียบกับจานนนววลูกกคค้ที่ดุณออะ ผมขอเชิญพวกคุณสองแม่ลูกไปให้ปักคำที่โรงพักด้วยครับมาครับมาครับมาคับมาครับมครับมาครมาอรัมาคับมาอรัมาครับาคับมาครัมัมาคัมาครัารมรมาครับมารัรรรมรัมัรรรร คุณตำรวจคะส่นนอมีน้ำล้างไหมคะเรียบร้อยแล้ว